เราจะพามาพูดคุยกับคุณอากันนะคะ ว่าคุณอาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างจากที่ได้มาลงงานแล้วคะคุณอาชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อพิมพ์เพชรรุ้งค่ะ
แล้ววันนี้ที่คุณอามาลงงานเนี่ยคุณอามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ชื่อ ก็ดีใจที่ได้มาเจอพี่น้องหลายๆคนนะคะ ที่เราอาจจะไม่ได้เจอมานาน เคยรู้จักกัน แล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วย ก็ดีค่ะ ได้เจอคนใหม่ๆ ก็งานมันก็ คือถ้าให้เขาทำเองก็อย่างที่อาเปิ้มบอกว่าต้องใช้เวลานานมาช่วยกันมันก็เสร็จเร็ว แต่เวลาคนมาทำเยอะๆ ก็จะมีแต่ละคนก็จะมีวิธีการของตัวเอง เราก็ต้องหาหาวิธีที่จะเออทำยังไงให้แต่ละคนก็มี มีความคิดของตัวเองมานะคะ ก็ต้องมาต้องมาปรับตรงนี้ นี่คือการปฏิบัติธรรมที่ที่เอ่อมาทำงานมาลงสนามจริงเลย เวลาที่เราเจอคนที่มีความคิดต่างจากเรา เขาอยากทำแบบนั้น อีกคนนึงอยากทำแบบนี้ ถึงเวลาก็ต้องทำอะไรสักแบบนึง แล้วก็เพื่อให้งานมันสำเร็จนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือที่ใจของเราต้องผ่านผ่านสภาวะที่อาจจะมีผลักมีดูดบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้มันผ่านไปได้ เรียกว่าทำทั้งงานภายนอกงานภายในจากที่เราฟังธรรมมา ก็เอามาปฏิบัติจริงตอนนี้ละค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณอา
ค่ะ ค่ะ ขอบ
ค่ะ และนี่ก็เป็นสภาวะบางส่วนของผู้ใหญ่นะคะ ที่ได้มาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ เจริญธรรมค่ะทุกที